สวัสดีครับผม สวัสดีทุกๆคนนะครับ วันนี้ก็ มา test นะครับตัวสวิตช์สามนะครับ หรือเป็นที่เรียกว่าสวิตช์สามนะครับ ก็คือสวิตช์ตัวนี้ใช้งานกับตัว เอฟเฟกต์ร้องนะครับตระกูล TC helicon นะครับ จะมี Voice Live นะครับ Voice Play Electric Voice Play Acoustic นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Perform วี จี นะครับ ตัวนี้ก็ทางคุณลูกค้าที่ต้องการสั่งซื้อหรือสั่งทำเนี่ย ก็ดูอ้างอิงจากในคู่มือนะครับว่าของคุณลูกค้าเนี่ย support ตัว สาม หรือตัว หก นะครับ มันมันสามารถทำเป็นหก หกสวิตช์ได้ด้วย แล้วก็ จาก สามเนี่ยย่อให้เหลือ สอง หรือเหลือ หนึ่ง ได้นะครับ อันนี้ตามแต่เรียกว่าความต้องการการใช้งานนะครับ ว่าเราต้องการเอาไป control อะไร นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับ ก็คือตัวนี้จะต้องใช้สายที่เป็นสาย ที อาร์ เอส นะครับ หรือสายสเตอริโอนะที่บ้านเราเรียกกันนะครับ จะมีทั้งหมด สองขีด สามขั้วนะครับ เท่านั้นนะฮะ ไม่สามารถใช้สายพ่วงเอฟเฟกต์ธรรมดาได้นะครับ โอเค ตัวนี้เป็นสวิตช์สามนะครับ คุณลูกค้าสั่งทำมา ราคาสั่งทำนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ รวมจัดส่งนะ เป็นงานแบบ ที่ไม่ทำสีนะครับ เป็นกล่องดิบๆแบบนี้นะครับ ผมก็จะตั้ง ระยะสวิตช์เนี่ยความสูงให้เหยียบได้ถนัดมากขึ้นนะครับ เพราะว่ามันแคบเนาะ ก็จะตั้งทางนี้สูงหน่อยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เตี้ยนะครับ เวลาเหยียบก็จะสะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ test กับตัว Perform วี จี นะครับ รุ่นนี้ก็ใส่ได้ทั้งสวิตช์สามแล้วก็สวิตช์หกนะครับ ทีนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการตั้งค่าก็จะต้องไปอ้างอิงตาม manual เนาะว่าตั้งค่ายังไง แล้วก็ตรวจสอบสาย ที อาร์ เอส เนี่ยให้ดีนะครับ ว่าที่เราสั่งทำมาเนี่ยมันใช้งานได้ไหมนะครับ ก็ล่าสุดมีลูกค้าสั่งทำมาแล้ว รู้สึกว่าเหมือนเขาบัดกรีขั้วผิดนะครับ จะทำให้อ่ามันเออเออมัน error นิดนึงนะครับ เสียบเข้าไป นะครับ เวลาที่เสียบใช้งานก็เสียบก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยเปิดสวิตช์หรือเสียบปลั๊กนะครับ อ่ะโอเค ตัวนี้เดิมๆเนี่ยจะควบคุมตัว Harmony ตัวนี้เนาะ ทั้งสามสวิตช์เลยเนี่ยจะอ้างอิงจากตัวที่ผมใช้งานเล่นกลางคืนอยู่ประจำตัวนี้นะครับ เป็นสวิตช์สามเหมือนกัน นะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ โอเค ทีนี้ วิธีการ save นะครับ อย่างตัว Perform วี จี ตัวนี้วิธีการ save ก็คือเราจะกดที่ตัวสวิตช์ที่เราต้องการ save ก่อนนะครับ สมมุติอันนี้เป็นสวิตช์หนึ่งนะครับ ผมต้องการจะเปิดปิด Reverb นะครับ ปกติปัจจุบันมันเป็น Harmony เนาะ ก็กดค้างไปที่สวิตช์ตัวนี้นะครับ แล้วกดไปที่ Effect นะครับ ปุ่มที่เราต้องการเลือกนะครับ ตอนนี้สวิตช์เนี่ยเปลี่ยนมาเป็นเปิดปิด Reverb แล้วนะครับ ตัวนี้ เดิมๆเป็นเปิดปิด Harmony นะครับ เปิดปิด Harmony เนาะ ผมจะต้องการเปิดปิดคอรัสฝั่งนี้นะครับ เช่นเดียวกันครับ กดค้าง แล้วกดไปที่คอรัส แล้วปล่อยนะครับ ประมาณ สองถึงสาม วินาทีนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนไปเปิดปิดเป็นคอรัสแล้วนะครับต่อไปตัวนี้เป็น Harmony นะครับ อยากมาทำเป็น tap tempo นะครับ ตัวนี้สามารถ tap tempo ได้ด้วยนะครับ ก็กดไปที่ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็กดไปที่ tap ปล่อยนะครับ อ่าตัวนี้สามารถ tap tempo ได้ด้วยนะครับ ในรุ่นที่มี tap เนาะหรือจะเป็น loop เป็นอะไรเงี้ยได้หมดนะครับ แบบนี้ ได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็ย้ำราคาอีกทีนะครับ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทรวมจัดส่งนะครับ งานทำสีติดลายก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะครับ สนใจสวิตช์สามสวิตช์หกนะครับ ที่ใช้งานกับ TC helicon นะครับทำสีไม่ทำสีติดลายแบบไหน ก็สอบถามมาได้ทางเพจ Tokky Effect นะครับ มีเลขสองตามหลังด้วยนะครับผมตอนนี้เปลี่ยนมาใช้เพจใหม่แล้วนะครับ โอเค ยังไงวันนี้ขอบพระคุณที่รับชมด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ